ดีครับเพื่อนชาวเกษตรนะครับ วันนี้ผมนายอัดนะครับ จะพามาดู สัตว์น่ารักชนิดหนึ่งครับ นี่ครับ นะครับ เยอะนะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ ครับ ช่วงนี้จะเป็นหน้าของเขานะครับ ภาคใต้เรียกว่าหนอนหมีนะครับ ส่วนภาคอื่นจะเรียกว่าตัวอะไรครับเนี่ย นี่ครับเขาจะ คนเขาไม่คันนะครับนี่ครับ เรียกว่าหนอนผีเสื้อนะครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับนี่ เยอะครับ น่ารักนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ เดือนกว่าเขาจะกลายเป็นผีเสื้อนะครับ เยอะครับมีเกือบทุกต้นครับ ตามต้นไม้ใหญ่ครับช่วงนี้เป็นช่วง ที่เขา ออกจากไข่กลายเป็นหนอนนะครับ คนนี้น่ารักนะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอ สัตว์สวยๆหรืออะไรก็จะลงคลิปให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ